แต่ก็ มันก็ไม่โดนมา เปิด
เปิดครับ ไปครับ
ไม่เห็นนะบันไดกลาง
มันมาเอาผมมันมาเอาผม
บูเคลียร์บูเคลียร์มันกลับไปเอาที่
ทมิตา
ซ้ายอยู่ครัวซ้ายอยู่ครัว
ลูกปืนพกว่ะ
พี่ผมกำลังวิ่ง
ตอนนี้ก่อนพี่
ฟรีไฟรู้ก่อน
ใหญ่แล้วมันไม่ผมไม่มั่นใจเวลายิงเลยวะไอ้สัส
เป็นชอบเอสองก็ใหญ่
เฮ้ยเกิดนั่นน่ะเพื่อนเนี่ย
เนี่ยลืมไปว่าเล่นมิวอ่ะไม่ได้แปดแจมอ่ะเนาะ เฮ้ยเอ้า
อ้าวโดนวอลแบงแตกไอ้เหี้ย นี่ก็มีสปาย ตายแล้วทีทีโร่
พี่พี่
เออแอบตาย
Last stop standing.
อยู่กับพี่ทิพย์พัดเปล่าสุดท้ายอ่ะ ก่อน
Op four eliminated. Mission successful.
โหดเกินว่ะ
Oh my god wall hack ล่ะ you know wall hack อ่ะ
พี่
พี่ไฟ
Located a bomb. Be ready for hostile action.
เจาะรูกันเน็ตใต้ตีนได้ถ้าใคร
You have been spotted by hostiles.
แอร์ตาย
บูเข้าอีกตัวหนึ่งสไลด์หนึ่ง
โอ้แม่งปาดเลย
ด้านหลังหมดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ สวย
สไลด์ตัวนี้ล่าสุด เก็ตลูกพี่ทิพย์
Four eliminated. Mission successful.
เขาเรียกการวาง
โดนแตกหนึ่ง
จะมีใครกันบูวะผมจะได้วางไอเดียให้
ไม่รู้ไปทันปะ
เมื่อกี้มันจ่อแฮดบู
ถ้าจะเล่น
จอยบูพี่พี่แปะพี่แปะเลยพี่แปะเลยเห็นบูอะ ให้พี่ผมกันให้ก่อน
ถ้าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ก็โอเคก็กัน
กันให้ก่อน
ดูกล้องหน่อยดิ
ดูอยู่ดูอยู่ดู
นิกติดแจมหน้าเองอ่ะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ ขึ้นไปเติมผมขึ้นไปเติมผมขึ้น
รูนี้ด้วย หน้ามา ด้านหน้าด้านหน้าจอดแค่หน้าแล้ว
เดี๋ยวขาวได้บนเนี่ย ใจเท้าเงียบใจเท้าเงียบ
Op four found a bomb. You must defend it.
แต่เหมือนมีทันแนลอ่ะตัวหนึ่งเสียงมันอยู่ข้างนอก แท็กตีนผมว่ะแท็กจากฟีด นอกฟีดอ่ะ
โดนใจแล้วเจอพี่
หน้าตาย
ปีดมาตัว
ไปเล่นหน้าต่างคนหนึ่งได้ปะ
ได้แต่ผมไม่ได้หน้าต่างต้องมีคนล็อกไอ้นี่ให้ผมอะโอ้กระลาดปืนเหี้ย
ไม่ตายเจ็บ
ใครอยู่ในโลจิตวะ ไดเมนไดเมนตาย
ตัวหนึ่งเจ็บแล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่ทิพย์ไหลเข้าตายแล้วไปสักคนได้ไหมช่วยได้ปะอ๋อไอไอพี่ไอพี่อะไรล็อก
You have located a bomb.
ฟองตายผมไหลบูแล้ว
The defuser is no longer in possession.
จีเกอร์ตาย
Bomb has been
กล่องหนึ่งตัวหนึ่งทิพย์กล่องหนึ่งใต้แหก
ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว
One op four remaining.
เฮ้ยตัวนี้โดน
เฮ้ย
อยู่บาร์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 
เข้าไปเอาบอมเข้าไปเอาบอมเข้าไปเอาบอม
กลัวกลัว
พัดบูคนหนึ่งว่าเยอะ
ข้ามตัวหนึ่งล็อกข้ามอยู่
ตาขาเฮ้ยเบน
ล้มแล้วล้มแล้ว
ผมแล้วก็บูอีก
ถ้ำหนึ่ง
Located a bomb.
ถ้ำหนึ่งถ้ำหนึ่งบูหนึ่ง
One op four remaining.
บูล้มแล้วเหลือถ้ำท้ายเหลือถ้ำสุดท้าย
อ้าวพี่เบน
เอ้า เคลียร์มันอีก